มวยไทยศึกรวมพลคน8ริ้วเวทีมวยลุมพินีเริ่มด้วยสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองมุมแดงวันนี้เสียเปรียบรูปร่างเมื่อเจอกับคมเข้มนิติสมุยในพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์เข้าสู่ยกที่3เป็นสิงห์พยัคฆ์ที่ตัวเล็กกว่าตกเป็นรองเดินหน้าต่อยหมัดหวังเอาคืนขณะที่คมเข้มก็สาดแข้งได้อย่างครบเครื่องสุดท้ายก็ดักฟันศอกบวกเข่าส่งสิงห์พยัคฆ์ร่วงไปนอนสิ้นสภาพให้กรรมการจับยุติการชกไปในยกที่3ต่อด้วยรองคู่เอกในรายการก้าวไกลช.5 พยัคฆ์มุมแดงโต้กับลูกขวัญสจ.ว่าว8ริ้วในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ก้าวไกลนั้นเสียเปรียบรูปร่างแต่เป็นมวยบู๊มีหมัดเป็นอาวุธเด็ดส่วนลูกขวัญกำลังห้าวกำลังสดขึ้นมาเพียงแค่ยกที่2เป็นก้าวไกลที่เดินหน้าเตะขาต่อยหมัดหวังน็อกทั้งคู่แลกอาวุธกันแบบเมามันชนิดคนเป็นโรคหัวใจรับชมกันไม่ได้ลูกขวัญพยายามสวนแข้งเอาคืนแต่ขาที่โดนเจาะยางไปเยอะก็ออกการไม่ดีสุดท้ายระแวงที่ขาแต่ก้าวไกลก็จัดการสับศอกส่งลูกขวัญร่วงชนิดไม่เป็นท่าจนกรรมการต้องจับยุติการชกไปในยกที่2ปิดท้ายด้วยคู่เอกนำรายการชกกันในพิกัดน้ำหนัก111 ปอนด์มุมแดงเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์หลังแพ้มาหลายไฟต์ไฟต์นี้ใส่เสื้อยันหวังแจ้งเกิดเมื่อเจอกับนิลมังกรอสบายแท้แค่ปลายยก2มวยหมัดโหดอย่างเสือใหญ่ก็เตะขาเจาะยางจนนิลมังกรเริ่มออกอาการช่วงเวลาที่เหลือแม้นิลมังกรจะพยายามบู๊สาดแข้งสู้เหลี่ยมเข่าวงในแต่ก็ไม่ต่อเนื่องโดนเตะจนเสียอาการเสือใหญ่เลยแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนไปได้